สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องการทำธุรกิจใน อีเบย์ นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ คนซื้อนะคะ ซื้อสินค้าไปแล้วแล้วเราก็ส่งของไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าของนั้นน่ะเขาไม่ได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย eBay ทำยังไงคะ eBay ก็พิจารณาไต่สวนนะคะ แต่ว่าไม่มีoption อะไรสำหรับเราซึ่งเป็นคนขายนะคะ ที่จะพิสูจน์ตัวเราเองว่าเราได้ส่งสินค้านั้นไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากโดยปกตินะคะ eBay ก็จะมี option ในเรื่องของการ shipping ที่เกี่ยวกับ tracking number ซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราขายของอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ เราจะไม่สามารถมี tracking number ได้ เพราะว่าการที่เราจะมี tracking number ได้ เราจะต้องชาร์จคนซื้อนะคะอย่างน้อย 5 เหรียญอเมริกานะคะ 5 เหรียญอเมริกันดอลลาร์ก็คือจะต้องถึงจะมี tracking number ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เวลาเราขายสินค้าที่มันราคาไม่สูงเนี่ย เราก็จะส่งตามธรรมดานะคะเหมือนกับว่าเป็นเมลปกตินะคะราคาถูกๆ ซึ่งแต่ว่าในการขายของดิฉันเนี่ยเผอิญสิ่งที่ดิฉันขายเนี่ยดิฉันก็อยากให้มันมั่นใจได้ว่าไม่มีปัญหาอะไรมากนัก สิ่งที่ขายก็คือหน้ากากอนามัยนะคะหน้ากากอนามัย ซึ่งหน้ากากอนามัยเนี้ยลูกสะใภ้ก็ทำแล้วก็ส่งมาให้นะคะ จริงๆก็คือเพื่อให้เราใช้แล้วก็ให้เราลองมาขายดูด้วยนะคะซึ่งค่าส่งจากไทยมาอเมริกาเนี่ยมันก็สูงมากเลยนะคะ เราก็มาลองดูนะคะก็เอามาขายนะ ก็มีด้วยกันหลายหลายแบบนะคะ เราก็ขึ้นขายนะคะขึ้นขายใน eBay นะ อันนี้นะคะ ก็มีลายกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักอย่างนี้นะ ทีนี้ล่าสุดเนี้ยก็ขายหน้ากากอนามัยอันนี้เนี่ยนะคะไปนะคะสีฟ้าอันนี้นะคะไปให้กับลูกค้าคนหนึ่งแล้วเราก็ส่งของไปให้เขาตามปกตินะคะ ตรงนี้จะให้ดูว่าเวลาที่ดิฉันขายของพวกนี้เนี่ยถ้ามันเป็นของที่มีราคาหน่อย และเราไม่อยากที่จะเสีย tracking number เพราะว่าการทำ tracking number เราต้องเสียหรือเราต้องโพสต์นะคะให้ลูกค้านั้นจ่ายให้เรานะคะทีนี้ลองคิดดูซิว่าถ้าเราจะขายสินค้าอย่างเช่นหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะราคา 6 7 8 เหรียญเนี่ยนะคะแล้วเราจะใช้ tracking number เนี่ยเราจะต้องจ่ายอย่างน้อย 5 เหรียญแปลว่าสินค้าที่เราขายสมมุติ 7 เหรียญ ชิปปิ้งอีก 5 เหรียญคุณลองคิดดูซิว่าใครที่ไหนมันจะมาซื้อเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม save ตัวเราเองโดยใช้ เรียกว่า Certificate of Mailing ก็คือข้อพิสูจน์ว่าเราได้เมล สินค้านั้นไปแล้วนะคะแต่อีตัว Certificate of Mailing เนี่ยนะคะมันไม่ได้มี tracking number มันเป็นแต่เพียงข้อพิสูจน์ว่าเราส่งสินค้านั้น แต่ไม่ได้พิสูจน์หรือไม่ได้มีโอกาสที่จะติดตามนะคะซึ่งตรงนี้เราก็พบว่าช่วงที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ช่วงโควิดนะคะเรื่องของ Post Office หรือไปรษณีย์เนี่ยมันก็เกิดปัญหามากเลย สินค้าก็ช้าหรือว่าสูญหายนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามแก้ตรงนี้นะคะด้วยการทำได้แค่นี้แหละนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าขายของแค่นี้แล้วจะให้มี tracking number เนี่ย คนซื้อต้องเสียถึง 5 เหรียญและคนซื้อเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่อยากซื้อถูกไหมเขาก็อยากซื้อแบบถูกๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า eBay กับ PayPal เนี่ยเปิดช่องให้คนซื้อสามารถที่จะ refund ได้ก็คือขอเงินคืนได้ ไม่ว่าอะไรจะได้รับสินค้าไม่ได้รับสินค้า หรือว่าได้รับสินค้าแล้วไม่ชอบใจ กูจะขอเงินคืน ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นคนขายก็เป็นไงคะซวยสินะคะซวยว่าไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไปทำมาแล้วเนี่ยได้เงินมากระจิบกระจ้อยลอยเนี่ยแล้วในที่สุดมันจะต้องถูกเรียกคืนไปไหมนะคะแต่ตรงนี้ดิฉันซึ่ง ก็คือเราทำแบบเนี้ยนะคะเนี่ยขายอยู่แล้วก็มีนะมีหลักฐานว่าเราส่งเนี่ยนะคะแล้วเราก็พอส่งปั๊บเราก็เมลไปนะคะส่ง message ไปหาคนซื้อเลย พร้อมจากถ่ายรูปพวกนี้ไปให้ด้วยนะคะว่าฉันได้ส่งของของคุณไปแล้วนะ เมื่อคุณได้รับขอให้คุณได้ feedback ด้วย ฉันจะได้รู้ว่าคุณได้รับของแล้วโอเค ฉันก็จะ feedback ให้คุณ อย่างนี้เราก็ส่งไปให้เขานะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ใช่ภาษาไทย ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเราได้บ้างนะคะ ตรงนี้ เมื่ออาทิตย์นี้มีเคสเกิดขึ้นก็คือ คุณที่เขาอยู่ที่Lake Geneva วิสคอนซินนะคะเขา Open Case ก็คือเปิดประเด็นขึ้นมาที่ eBay ขอให้ eBay นั้นทำการไต่สวนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รับสินค้านะคะ เราก็ส่งข้อมูลไปหาคนซื้อ เพราะว่า eBay เขามีช่องว่าอะไรคะ 1. Contact buyer ก็คือติดต่อคนซื้อ 2. Put tracking number ก็คือให้ใส่ tracking number ไอ้เวรเราจะไปมี tracking number ได้ไงอย่างที่บอก tracking number จะต้องเสียค่าส่งอย่างน้อย 5 เหรียญ เพราะฉะนั้นเราคิดค่าส่งชิปปิ้งเขาแค่2เหรียญ50 คุณรู้ไหม2เหรียญ50เนี่ยจ่ายอันเนี้ยหมดไปเนี่ยมันมีมานะคะมันมีโชว์มาว่าจ่ายหมดไปทั้งสิ้น2เหรียญ20 เซนต์นะคะ แล้วเราคิดเขา2เหรียญ50 ตรงนี้เนี่ยไม่พอค่าใช้จ่ายใน eBay กับ PayPal นะคะ เพราะว่าใน2เหรียญ50เนี่ย eBay ก็คิดเราแล้วอย่างน้อย 25 เซนต์ PayPal ก็คิดเราอีกนะคะ10%อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่าขนส่งเนี่ยที่เราคิดเนี่ยจะว่าไปจริงเนี่ยเราขาดทุนนะคะแต่โอเคละเราก็มีทั้งเจ้าตัวนี้ Certificate of Mailing แล้วเราก็มี Receipt นะคะ อันที่ 3 ที่ eBay เปิดช่องให้คนขายทำก็คือ refund money ก็คือ คืนเงินคืนเงินนะคะตรงนี้ก็คือมีช่องไหม อันนี้ไม่ใช่ tracking number แต่มันพิสูจน์ว่าเราส่งแล้ว อันแรกที่เราทำก็คือคุยกับคนซื้อก็คือ send message to buyer นะคะ send message to buyer เราก็อธิบายกับเธอผู้หญิงนะคะ ว่าเราได้ส่งอันนี้นี้แล้วนะ พร้อมกับนี่ certificate of mailing แล้วก็ send ส่งรูปภาพไปให้เธอดู ซึ่งส่งไปแล้วจริงๆเนี่ยส่งไปแล้วตั้งแต่ต้น แล้วก็ส่งไปย้ำอีก เธอก็เขียนมานั่นแหละว่าขอบใจมากเลยที่ยืนยันตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ บอกให้เราเนี่ยติดต่อที่ post office ก็คือไปรษณีย์ที่เราส่ง เราก็ติดต่อไปนะคะไปรษณีย์ก็บอกว่าคุณจะวิตกกังวลอะไรล่ะ ในเมื่อคุณมีพูฟว่าคุณเนี่ยได้ส่งแล้ว เราวิตกกังวลสิคะ เพราะไอ้พูฟหาเนี่ยนะคะขอโทษทีใช้คำพูดเนี้ย คือไอ้พูฟตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในข่ายที่ eBay กับ PayPal เขาจะใช้ ถามว่ามันเป็นความผิดของเราไหม มันก็เป็นความผิดของเราใช่ไหมที่เราไม่กล้าที่จะชาร์จคนซื้อด้วยเงิน 5 เหรียญ เพราะเรารู้ว่าถ้าชาร์จ 5 เหรียญเนี่ย มันไม่ได้ขายหรอกนะคะ อีกช่องทางหนึ่งหลังจากที่เราส่งข้อความไปหา คนซื้อแล้ว เราก็พยายามติดต่อทาง eBay ก็ติดต่อไปก็คุยคุยกับเขา เขาพูดเหมือนเดิม ความจริงเขามีoption eBay Help นะคะ เราก็โทรไปมันไม่ได้ help อะไรเราหรอกนะคะนะ มันก็โทรคุยกับเราเราก็คุยกับมันว่าอ่ะ พูดมาคำเดียว เขาบอกมาคำเดียวว่าโอ้สินค้าของคุณเนี่ยน่ารักมากเลยนะน่าใช้ด้วย แล้วคุณก็สามารถที่จะส่งโดยคิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม ค่าใช้จ่ายในการส่งเพิ่ม คุณก็สามารถมี tracking number ได้ เราก็บอกว่าเอ๊ะ ที่ดิฉันโทรมาหาคุณเนี่ย เพราะว่าคุณไม่มีoption คุณไม่มีอะไรเลยที่จะให้ฉันพิสูจน์ว่าฉันเนี่ย sincere นะในการทำธุรกิจนี้ และฉันก็ส่งสินค้าตัวนี้ไปแล้ว แต่เพราะคุณไม่มีoption คุณไม่มีอะไรที่คนขายตัวเล็กๆขายสินค้ากระจ๊อกกระจ๊อกแบบเราเนี่ยจะสามารถพิสูจน์ได้ ทั้งที่เราเนี่ยบริสุทธิ์ เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็พูดมาอย่างเดียวว่าให้เราเนี่ยใช้ tracking number หมายถึงโอกาสต่อๆไป นะคะนั่นก็คือ eBay Help ไม่ได้ help <laughs> นะคะ ดิฉันก็ทำไงวะนะคะ มาอีกทีหนึ่งวันนี้ได้รับนะคะหลังจากที่ติดต่อกันไปมาพยายามจะทำอะไรกันแล้วเนี่ย ทำใน PayPal ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันบอกว่าคุณไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้คือเราอะนะคะไม่สามารถที่จะ ทำเรื่อง resolve problem เปิดข้อมูล เปิดเคสให้ PayPal พิจารณาได้นะคะก็เอาไงอะทำไม่ได้อีกแล้ว วันนี้ค่ะได้รับ message จากแล้วก็ได้รับอีเมลจากeBay บอกว่า เคสที่คุณลูกค้าเปิดเนี่ย eBay ได้พิจารณาแล้วก็ขอตัดสินว่าเราจะคืนเงินให้คุณลูกค้าอากูตาย นะคะก็คือเขา refund เงินให้กับลูกค้า นะตามที่ลูกค้าส่งมาเราก็บอกเวรกรรมนะคะแบบนี้กลายเป็นว่าเราเสียเปรียบถูกไหม ไม่ยอมนะคะเราก็เข้าไปใน eBay อีกเหมือนกัน แล้วก็เข้าไปอย่างที่เขาเรียกว่า Appeal ก็คือไปนะทำการยื่นนะขอไปว่าที่คุณพิจารณาแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ เหตุผลก็เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่เปิดช่องให้คนขายอย่างดิฉันเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองว่าดิฉันได้ส่งสินค้าไปแล้ว ดิฉันไม่ได้กักตุนสินค้าไว้ ดิฉันไม่ได้งัดสินค้าไว้ ดิฉันไม่ได้โกงนะคะ เราก็เลยเขียนอธิบายเข้าไปว่าเงินนะไม่ได้สำคัญหรอกสำหรับเรา แต่เราอยากให้ eBay ปรับปรุงวิธีการในการดูแลเรื่องนี้ทำ business เรื่องนี้ เพราะว่าถ้าเกิด eBay ยังคงทำอย่างนี้ คนซื้อที่ไม่ดี ดิฉันไม่ได้พูดว่าคนคนนี้ที่เขามีปัญหาตรงนี้กับดิฉันเนี่ยไม่ดีนะคะ เราก็บอกไป เราก็เขียน message ไปในทำนองที่ว่า ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคนซื้อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีหรือคนซื้อก็ดีนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้รับ ของ เพราะอะไร เพราะมันไปมีปัญหาตรง post office ก็คือเรื่องของการ shipping นะคะ ถามว่าตรงนี้เนี่ยทำไมเราซึ่งเป็นคนขายเนี่ยจะต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วย เรามีเอกสารเรามีสิ่งที่เราแสดงได้ว่าเราส่งสินค้าไปแล้วที่ post office ที่ไปรษณีย์แต่เพราะ eBay ไม่มีช่องทางใด ๆ ให้เราได้โพสต์รูปตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้ eBay พิจารณาว่ามันเป็นความผิดของเราใช่ไหม ที่ eBay ไม่มีช่องทางตัวนี้ให้คนขาย นะคะ เพราะ eBay ต้องการแต่ tracking number เพราะ eBay ต้องการแต่จะให้เรา refund นะคะซึ่งตรงนี้ไม่มี option อื่น ๆ และไม่มี option ใดที่ยินยอมให้เราโพสต์รูปภาพพิสูจน์ว่าเราเมลเรา ship สิ่งของพวกนี้ไปแล้ว ปรากฏว่า ไม่นานเลยส่งไปไม่นานนะคะเราก็กลับมาดูที่ Account ของเราใหม่ แล้วก็มาดูที่อันที่เป็นปัญหานี้ว่าถูกเรียกเงินคืนไปeBay มันยังโชว์อยู่ว่าเราได้รับเงิน เราก็คลิกเลยค่ะ คลิกพยายามจะบอก เหมือนกับเปลี่ยนนะคะว่าฉันไม่ได้รับเงินนะคะ คลิกไปคลิกไปมันก็ไม่เปลี่ยนค่ะ มันก็ยังบอกว่าเราได้รับเงินอ้าวเป็นบ้าอะไรเนี่ย เพราะถ้าเกิดมันยังแปลว่าเราได้รับเงิน แปลว่า eBay มันก็จะคิดเงินเปอร์เซ็นต์จากเรานะคะ แปลว่าเงินกูก็ไม่ได้ eBay มันก็จะชาร์จเราอีกเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ 10%บวกอะไรอะไรของมันเนี่ยนะคะ PayPal ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเอากูซวยแล้วเนี่ยงานเนี้ย ปรากฏว่าเหลือบไปดูมี message เข้ามา สาม message อ้าวอะไรอะเนี่ย กลับไปอ่านที่ message มาใหม่นะคะ message เขียนมาว่าเขาได้พิจารณาแล้วเห็นว่าที่เรา appeal ที่เราส่งข้อมูลไปให้เขาว่า อันเนี้ยเรามีเจตนาดีนะ เราได้ทำการส่งของไปให้ลูกค้าแล้ว และเรายังคงถูกหักเงิน ลูกค้าได้ผลประโยชน์ตรงนี้อีก เขาได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเราน่ะ sincere ค่ะ นะคะเขาก็เลยคืนเงินให้เรา นะคืนเงินมาให้เรา8เหรียญโดยที่งานเนี้ย eBay ทำไมรู้ไหมคะ จ่ายเงินให้เราเอง8เหรียญแล้วก็จ่ายเงินให้ลูกค้ากลับคืนไป8เหรียญเหมือนเดิม เห็นไหมคะว่า ถ้าคุณทำธุรกิจและคุณไม่กล้าที่จะต่อต้าน หรือคุณไม่กล้าที่จะต่อสู้กับไอ้เรื่องพวกนี้ และคุณก็เงียบท้อ คุณก็ไม่ทำอะไรเลย หรือว่าคุณมีปัญหาในเรื่องภาษานะคะ คุณก็คิดว่าเอ๊ะจะทำไงแล้วเนี่ยปล่อยปล่อยมันเถอะเสียเงินแค่นี้ไม่ตายหรอกนะคะ ซึ่งตรงนี้ดิฉันก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงนะคะ เราทำธุรกิจด้วยความจริงใจ เราได้ส่งของไปให้เขาแล้วล่ะ แต่มันไม่มีoption อะไร ซึ่งตรงนี้ดิฉันก็บอกกับ eBay นะคะว่าฉันไม่ติดใจหรอกเงินแค่นี้นะคะเอาไปเถอะแต่ฉันต้องการให้ eBay ปรับปรุงวิธีการของเขา อันนี้เห็นไหมเราก็คือเสนอแนะว่าเพิ่มช่องทางให้หน่อยได้ไหมว่าผู้ขายสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าผู้ขายได้ส่งสินค้านั้นไปแล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ ไม่ใช่ว่ามาเรียกเงินคืนอย่างเดียว ซึ่งอันเนี้ย eBay ก็ตัดสินว่าโอเค คุณ appeal มานะคะคุณขอให้เราพิจารณาใหม่ตรงนี้คุณชนะนะคุณได้เงินกลับคืนไป8เหรียญนะคะตรงนี้ก็อยากจะบอกพวกเราว่าในการที่เราทำธุรกิจอะไรพวกนี้นะคะ ก็อยากให้คิดว่าเราต้อง มีกำลังใจนะคะและเราก็ต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตัวเราเองในฐานะผู้ค้าตัวเล็กๆนะคะขายของไม่ได้กี่บาทหรอกแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องปกป้องตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะ หวังว่าข้อมูลแล้วก็คลิปในเรื่องที่เกี่ยวกับการขายของใน eBay แล้วก็ถูกคนซื้อขอคืนเงิน เพราะเหตุผลว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับสินค้านั้นนะคะที่ดิฉันนำมาเปิดเผยนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ที่ ใช้ eBay ในการจำหน่ายสินค้าอะไรพวกนี้นะคะบ้างนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ